ศาสนาบ่ทันห่างคนหากห่างหนีไกล เอาหัวใจห่างเหินบ่อนพระธรรมคำเว้า บ่ได้เอาใจตั้งนำคำพระองค์ว่า ศาสนากะเงียงคอยค่อยท่าสิมุนพังเท่านั้นแล้ว แสงพุทโธนำทางแจ้ง แสงพระธรรมกะนำส่อง เสียงดังมองมงคองกะดังได้มนหู แสงกับเสียงใดสิสู่ที่ได้กล่าวว่าจาไข แสงแสงใดสิมาเทียม เปรียบดังแสงพระธรรมเจ้า แสงอาทิตย์ว่าหุงแล้ว แนวคนเดินยังผิดป่อง แสงพระธรรมนี่พี่น้อง จังสิแจ้งหุงตา เสียงเสียงใดดังขับฟ้าก้องสนั่นถึงเวหน หรือสิเสียงมนตรากะบ่เทียมเสียงคอง เสียงมองมองอย่ามองข้าม เป็นเสียงธรรมฟังแล้วม่วน เสียงมองมองม่วนม่วนว่าส่วนเขาบอนดีปุ่นแล้ว คนห่างถ้ำบ่จำมันลืมเราคล่องหลัง สิเอาอย่างนอคนหากบ่มีดีแล้ว เอาแต่แนวความสัวเมามั่วบ่ถึกที ถามหาใส่ความดี เจ้าสร้างปะปล่อยทิมบ่มีไหวอยู่ใจ เจ้าสร้างเขาป่าใหม่บ่หาปองทางเมื่อ ของข้าเครือกะบ่โปดยันเจ้าใต้ข้านั่น คือกามะพันธนั่งเกี่ยว กุ้มเป็นเกี้ยวเกี่ยวไว้อยู่สิใต้แล้วยังบ่ฮู้ประโยชน์เจ้ากะบ่มีหันเด